สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลนะคะ หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนนะคะ ถึง 21 ตุลาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ค่ะ ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ 10 ไม้เท้านะคะ 6 ดาบนะคะ 4 ดาบค่ะ Queen of Pentacles นะคะ Strength นะคะ 9 ดาบนะคะ The Empress นะคะ Page of Pentacles The Emperor แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Nine of Wands นะคะตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะรุ่งพุ่งแรงค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาคลี่คลายทุกอย่างไปได้ในทิศทางที่ดีค่ะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ 10 ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุลงานของคุณจะรุ่งพุ่งแรงมากๆเลยค่ะ บางคนอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรหนักๆนะคะ อาจจะมีภาวะที่คุณเองนะคะ อาจจะมีโอกาสในการเป็นผู้นำนะคะ The Empress แล้วก็ Emperor ขึ้นมาเลยนะคะ ลูกตาลมองว่าคุณมีโอกาสที่จะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนคอยช่วยเหลือนะคะ ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาก็ได้เนาะ หรือว่าได้รับมอบหมายความรับผิดชอบค่ะ ดูแลโปรเจกต์ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ย คุณเองอาจจะ Page of Pentacles ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อาจจะมีความหวังครั้งใหม่ อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ช่องทางการทำเงินใหม่ๆ ที่คุณกำลังมองหาโอกาสอยู่นะ 9 ดาบขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าการรับผิดชอบอะไรเยอะๆของคุณเนี่ย คุณจะมีความเครียดวิตกกังวล บางคนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะ The Strength ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าในที่สุดแล้วอะค่ะ คุณจะแก้ไขทุกอย่างได้ด้วยปัญญาด้วยสติของคุณนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง และใช้ความกล้าหาญในตัวคุณเนี่ยค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ แต่มองว่าตัวคุณเองอะค่ะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แต่ความเครียดความวิตกกังวลมันขึ้นมาเนาะ 6 ดาบขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าปัญหาอุปสรรคอะมันจะยังมีในชีวิตของคุณอยู่ แต่คุณเองอะค่ะจะค่อยๆคลี่คลายทุกอย่างไปได้ในทิศทางที่ดีนะคะ การงานของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเรื่องการเงินด้วยนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นค่ะ อาจจะมีการได้รับเงินก้อนเข้ามาได้นะคะ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีโอกาสในการหาช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ หาช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถก้าวต่อไปได้เลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังนะคะว่าเวลาที่คุณเครียดวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ทำงานค่อนข้างหักโหมค่ะ 4ดาบขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกว่าระวังว่าการหักโหมของคุณมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเข้าโรงพยาบาลได้นะ บางคนอาจจะเหนื่อยมากหรือว่า ทุ่มเทเรื่องการงานมากจนสุดท้ายเนี่ยไม่สบายในทีหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ ตาลอยากให้คุณ ดูแลทุกอย่างในความพอดีนะคะ อยากให้คุณนะคะกลับทบทวนค่ะ 4ดาบมันยังบ่งบอกถึงการกลับมาทบทวนก็ได้นะว่าปัญหาอุปสรรคอะค่ะ บางทีคุณอาจจะต้องกลับมาอยู่นิ่งๆก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาทบทวน strategy ของตัวเองนะคะ ว่าจะก้าวต่อไปยังไงนะคะ ใบสรุปของคุณเป็น Nine of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คุณมี passion คุณมีโอกาสในการที่จะก้าวผ่านนะคะ คุณจะใช้ passion ในตัวเอง คุณจะใช้ ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ก้าวผ่านเรื่องต่างๆไปได้ในที่สุดนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าการงานแล้วก็การเงินก็จะปังมากเนาะ แต่อยากให้ระวังเรื่องสุขภาพแค่นั้นเองค่ะ ด้านการเรียนนะคะ น้องๆชาวราศีตุลนะคะ เดือนนี้ดูว่าจะค่อนข้างรับผิดชอบอะไรเยอะนะคะ การเรียนของเรานะคะ เราค่อนข้างจะหักโหมมากๆเลยค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่คอย support สนับสนุนนะคะ ผู้ใหญ่หรืออาจารย์ต่างๆเนี่ยก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะคะ น้องๆเองนะคะ ชาวราศีตุลอาจจะมีความคิดไอเดียหรือว่าอยากไปเรียนพิเศษอะไรใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ โรงเรียนคอร์สสั้นๆก็จะประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ9ดาบขึ้นมานะคะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆค่อนข้างเครียดวิตกกังวล บางครั้งเนี่ยมันอาจจะแนวแบบมากเกินไปจนทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะThe Strength ขึ้นมานะคะ พี่ตาลมองว่าจริงๆแล้วอะค่ะ น้องๆชาวราศีตุลเนี่ยสามารถก้าวผ่านทุกอย่างได้นะคะ ค่อยๆตั้งสติ ค่อยๆรวบรวมสตินะคะ แล้วก็ค่อยๆแบ่งงานไปนะ น้องๆจะค่อยๆก้าวผ่านไปได้นะคะ6ดาบขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ จริงๆมันเหมือนเดือนนี้มันจะต้องอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะหรือลุยอะไรค่อนข้างเยอะค่ะ ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะ ว่าจะทำอะไรอย่างไรนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ พี่ลูกตาลมองว่าการความพยายามของเราอะค่ะจะทำให้เราประสบความสำเร็จ ความทุ่มเทของเราเนี่ยมันทำให้เราอะค่ะได้คะแนนค่อนข้างดีนะคะ เป็นที่ชื่นอกชื่นใจของเราก็ได้นะ ใบสรุปเป็น Nine of Wands ค่ะ น้องๆเองจะมี passion ในการที่จะเรียนอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ มีโอกาสในการที่ลงมือทำนะคะ ก้าวผ่านเรื่องต่างๆไปได้ในที่สุดนะคะ สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังก็คือเรื่องของการพักผ่อนนะคะ แล้วก็ระวังหักโหมมากเกินไปจนไม่สบายทีหลังนะจ๊ะสำหรับเดือนนี้นะในด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีคน ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็จะมีคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ มีโอกาสมากที่จะเป็นคนที่จะมีอายุมากกว่าเนาะ แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็น general reading เนี่ย มันก็เลยจะแบบว่าปนๆกันอยู่นะ ไม่ได้แปลว่าทุกคนเข้ามาจะต้องอายุมากกว่าเท่านั้นนะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะ ถามว่าคบได้ไหมอาจจะเป็นการค่อยๆเริ่มค่อยๆคุยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มพูดคุย เริ่มที่จะ คุยกันนะ แต่ว่าเราเองอะค่ะ ชาวราศีตุลคุณเองอาจจะแบบยังคิดมากว่าจะไปดีไม่ไปดีอะไรยังไงเนี่ย อาจจะต้องค่อยๆคลี่คลายนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ ต้องกลับมาทบทวนค่ะว่าจริงๆแล้วอะเราอะอยากมีแฟนหรือเปล่า หรือว่าเราเองอะค่ะ พร้อมจะมีความรักหรือยัง แต่ถามว่าโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครอะค่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นได้เหมือนกันนะคะสำหรับเดือนนี้ในด้านของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้อะค่ะ ลูกตาลมองว่า ความรักของคุณนะคะ มันดูจะขาดความหวานไปหน่อยหนึ่งเนาะ ตัวคุณเองอาจจะโฟกัสที่งานที่เงินค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าไปเสียเวลากับการงานการเงินเยอะอะค่ะ จนความรักเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันก็ดูปกติดีเนาะ แต่ว่าคุณเองนะคะ อาจจะดูแบบขาดความหวานกันไป บางทีอะค่ะ คุณหรือคู่ของคุณอาจจะเครียด ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกันเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะกลับไปทบทวนเลยว่าแบบปัญหามันคืออะไรยังไงเนี่ย แต่ตาลมองว่านะ มันไม่ได้มีมือที่3ไม่ได้อะไรนะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่เราอาจจะต้องปรับต้องเปลี่ยนกันนะคะ บางทีอะค่ะ บางคนนะคะ ชาวราศีตุลคุณเหมือนทำเหมือนกับว่าคุณน่ะอยู่กันด้วยหน้าที่อะ นึกออกไหม บางทีมันเหมือนกับ อยู่กันอยู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความหวานเนาะในเดือนนี้ค่อนข้างน้อยเกินไปนิดนึงนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ค่อยๆคุยกันนะคะ ค่อยๆเคลียร์ปัญหา หรือว่าเวลาคุณเจอปัญหาเรื่องงานอะไรอะค่ะ จริงๆอะลองพูดออกมา ลองคุยกับคนรักของคุณก็ได้นะคะ บางทีการที่คุณนิ่งๆ หรือคนรักของคุณนิ่งๆไปอะค่ะ มันทำให้อีกฝ่ายนึงอะ ค่อนข้างเครียดวิตกกังวลนะคะ หรือบางทีก็เอาไปคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่สรุปสุดท้ายแล้วอะค่ะ ความรักของคุณจะดำเนินการต่อไปได้อย่างดีนะคะ แต่มันจะดีกว่านี้ค่ะ ถ้าคุณเติมความหวานเข้าไปนะคะ หรือว่ามีโอกาสนะคะ อาจจะพากันไปผ่อนคลายนะคะ บางทีอาจจะต้องมีการเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้เหมือนกันค่ะสำหรับเดือนนี้ The Empress กับ Page of Pentacles ขึ้นมานะคะ คุณเองอาจจะมีโอกาสในการมีลูกมีบุตรได้เหมือนกันนะคะ ด้านสุขภาพนะคะ เดือนนี้นะคะหลักๆก็คือเรื่องของการหักโหมทำงานค่อนข้างหนักค่ะ บางคนเนี่ยนั่งทำงานไม่ได้ลุกไปไหนเลยเนาะ ต้องระวังเรื่องของ Office Syndrome การนั่งนานนะคะทำให้คุณเนี่ยอาจจะปวดเนื้อตัวนะคะ อาจจะแบบ ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทำงานเนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาออกไปเดินบ้างนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้เนาะแล้วก็ในส่วนของความเครียดความวิตกกังวลในเดือนนี้ค่อนข้างหนักนะคะนอนไม่ค่อยหลับเนี่ยบางทีมันอาจจะดูเป็นเรื่องอะไรเล็กๆนะแต่ว่ามันอาจจะทำให้ร่างกายของคุณรวนได้นะคะแล้วก็เวลาง่วงก็อย่าขับนะทุกคนนะแล้วก็อยากให้รักษา balance ของร่างกายให้ดีกว่านี้นะคะลองแบบหาเวลาพักผ่อนให้ดีๆนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในส่วนของการทำบุญนะคะเดือนนี้นะคะชาวราศีตุลนะคะแนะนำเป็นการทำบุญกับแม่และเด็กนะคะแล้วก็คนชรานะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำบุญลงศพนะคะก็สามารถที่จะทำได้ค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยนะคะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญที่ไหนทำบุญเท่าไหร่ทำบุญอย่างไรเนี่ยได้หมดขอให้คุณนะคะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ